สวัสดีค่ะ ดิฉันธารณา จันทร์แจ้ง ประธานหน่วยการแพทย์แผนไทย สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย วันนี้เป็นพิธีการลงนามบันทึกข้อตกลง ระหว่างสถาบันสุขภาพแห่งชาติ โดยมูลนิธิพลังงานไทยลดโลกร้อน และสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย ในการจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสา สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการฝึกอบรม และก็พัฒนาต่อยอดในองค์ความรู้ ทั้งในด้านของการแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์แบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์แบบแผนปัจจุบันนะคะ การแพทย์ทางเลือก และการแพทย์แขนงอื่น ๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน และสมาชิกของหน่วยแพทย์อาสา ดังนั้นถึงได้มีการ MOU ในวันนี้นะคะ เพื่อประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่ ดูแลรับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของระบบสุขภาพและสาธารณสุขที่มีความเข้มแข็งและมีการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลากรและความเชี่ยวชาญในด้านของคณาจารย์ในการฝึกอบรมศึกษาถ่ายทอดความรู้นะคะ ดิฉันในฐานะของประธานหน่วยการแพทย์แผนไทย ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสมาชิกของหน่วยแพทย์อาสาและประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้ามานะคะ ก็เราจะมีการฝึกอบรมนะคะที่ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในประมาณปลายเดือนมีนาคม ประมาณวันที่ 28 นะคะถึงวันที่ 30 มีนาคมนะคะ 2565 ณ ที่รีสอร์ท DNA เขาใหญ่นะคะ ในครั้งนี้เราจะมีการฝึกอบรมจะเน้นในเรื่องของ การนำหลักของโภชนาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการใช้อาหารนะคะ ที่สามารถที่จะนำโภชนาศาสตร์ตรงนี้นะคะ มาดูแลสุขภาพได้อย่างถูกต้องถูกวิธี เพื่อเป็นการบำบัดฟื้นฟู ป้องกันและรักษาโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคที่ อัมพฤกษ์อัมพาตโรคหลอดเลือดและหัวใจแม้กระทั่งโรคในสถานการณ์ปัจจุบันคือโควิด -19 จะมีวิธีการดูแลตัวอย่างไรนะคะ ให้ปลอดภัยแล้วก็ ป้องกันโรคระบาดในขณะนี้ด้วยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังนำองค์ความรู้ในการใช้กัญชาทางการแพทย์นะคะ เอามา ใช้อย่างถูกต้องและปลอดภัย และยังได้ผลชัดเจนด้วยในเรื่องของระบบประสาทนะคะ ระบบของหลอดเลือด และก็สถานการณ์โควิด -19 ซึ่งจะนำพืชสมุนไพรกัญชา มาให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงด้วยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องของการใช้ภูมิปัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสตร์ของการดูแลธาตุเจ้าเรือนดินระบบดินน้ำลมไฟ การปรับสมดุลธาตุ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ให้เกิด สุขภาพที่ดีและลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะคะและก็ยังที่จะ นำองค์ความรู้ของการใช้สมุนไพรไทยหลากหลายนะคะในเรื่องของทฤษฎีการแพทย์แผนไทยนะคะเรื่องของสมุนไพรให้นำมาใช้อย่างถูกต้องถูกวิธีโดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิและมีความเชี่ยวชาญในการใช้สมุนไพรโดยตรงนะคะแล้วก็รวมไปถึง จะมีการสวดมนต์สมาธิตรงนี้นะคะเพื่อให้ผู้เข้าอบรมนั้นได้รักษากายรักษาจิตไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมกับมีการออกกำลังกายด้วยท่าฤาษีดัดตนนะคะแบบวิธีง่ายๆที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพ ที่จะช่วยเสริมสมรรถภาพของร่างกายฟื้นฟูร่างกายและจิตใจฟื้นฟูระบบของปอดและก็ช่วยในเรื่องของสมาธิได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นเป็นไฮไลท์สำคัญจริงๆเลยสำหรับการอบรมในครั้งนี้นะคะผู้เข้าอบรมทุกท่านเมื่ออบรมเสร็จแล้วท่านจะได้วุฒิบัตรจากสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจะเป็นวุฒิบัตรที่ มีความ ชัดเจนและก็มีความเป็นรูปแบบในระบบการอบรมและการเรียนรู้ อย่างนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วก็ ทางสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนั้นก็จะได้ส่งบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยดำเนินการในการอบรมครั้งนี้ให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยและเป็นไปอย่างมีคุณภาพ ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาอบรมอย่างชัดเจนรับรองได้ค่ะว่าการอบรมในครั้งหน้านี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 30 มีนาคม 2565 จะเป็นการอบรมที่สมบูรณ์แบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่นะคะหรืออาหารซึ่งทาง DNA Resort ก็ได้ทำการพัฒนาและก็ได้ เทงบประมาณทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อต้อนรับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะและก็ ในเรื่องของ วิทยากรแล้วก็นำวิทยากรที่มีคุณภาพและมีความเชี่ยวชาญจริงๆมาถ่ายทอดให้กับทุกๆท่านนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกันนะคะในงานอบรมครั้งนี้ซึ่งเป็น รอบ 3 แล้วก็เป็นการรวบรวมสมาชิกนะคะ ตามวัตถุประสงค์ก็คือจุดพลุแพทย์อาสา 3,000 คนในปีนี้นะคะแล้วก็เมื่อทุกคนได้มีความรู้ได้มีความเชี่ยวชาญแล้วเราก็จะนำทุกๆท่านเป็นอาสาสมัครเป็นสมาชิกหรือท่านที่เป็นแพทย์อยู่แล้วนะคะก็จะลงพื้นที่ปฏิบัติงานนะคะเพื่อเป็นการ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10นะคะก็เป็นการทำความดีเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณให้กับแผ่นดินด้วยนะคะพบกันเร็วๆนี้ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ